สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไว้ในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่ สามสิบ นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่เสือสายเขมรนะคะ แนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่เสือสายเขมรในงวดที่ผ่านมาค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาเขาวิ่งหกนะคะเขาวิ่งหกนะคะแต่ว่าตัวจับคู่บ่เขาสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ พี่น้องคะกับติดตามคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะแนวทางช่วงบ่ายนี้นะคะ ของปู่เสือสายเขมรข้ามโขงสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันการค่ะ
สาธุ
ค่ะปู่ถาม
เล่าวัน
ข้ามโขงนี่ค่ะปู่
ข้ามโขงวันนี้เอาเด่นสองกับมันนี่แล้วสองกับหนึ่งนี่เด่น
เด่นสองกับหนึ่งค่ะ
เอาอะไรตัวดอก
ค่ะ
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปด
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดค่ะ
มันจะมีหลักร้อยสองกับหนึ่งเนาะสองหกสามโอ้สองสามหก
สองสามหกค่ะ
สองสองสามหกสองหกห้าสองห้าหก
สองห้าหกค่ะ
สี่หางเท่านั้นแหละ
ค่ะ
จับคู่สองตัวเด้อบัดนี้
จ้า
สองศูนย์สองหนึ่ง
สองศูนย์สองหนึ่งค่ะ
สองเจ็ดสองแปด
สองเจ็ดสองแปดค่ะ
สามหกห้าหก
สามหกห้าหกค่ะ
เก้าสามเก้าห้า
เก้าสามเก้าห้าค่ะ
แปดสามแปดห้า
แปดสามแปดห้าค่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดสิบสองคู่
เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดค่ะ
อ่าเน้นเลขติดสองสี่คู่เนี่ย
เน้นเลขติดสองค่ะผู้คะ
สองเจ็ดสองแปดสองศูนย์สองหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มาเอาสามหกกับหกหาเนี่ยหกหางน่ะเน้นไปเลย
ค่ะปู่
แต่ปูมักส่วนตัวปูมักสองเจ็ดกับสองแปดเลย
ได้ค่ะปู่คะ
นะเท่านั้นแหละไปเบากับของหมดเลย
จ้าปู่คะได้ค่ะ
สี่กับ
ขอบคุณ
เด้อมันหลุด
จ้า
เลขวิ่งมันเลขเด่นมันเข้าตลอดแต่มันจับคู่บ่ถึก
ค่ะปู่
มันหลุดพลาดไปสองหวดแล้วได้นี่
จ้า
งวดนี้เขาวะงวดนี้เขาอยู่แล้วล่ะเอา
ค่ะปู่
อ่าสาธุสาธุ
สาธุค่ะปู่ขอบคุณหลายๆค่ะ กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
สาธุ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องแนวทางจากปู่เสือสายเขมรนะคะอ่าแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องค่ะเอาปูแล้วเด่นไปที่สองกับหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเด่นไปที่สองกับหนึ่งนะคะ แนวทางค่ะมีหนึ่ง สอง เจ็ดนะคะพี่น้องหนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปดนะคะสอง สาม หกนะคะพี่น้องคะสอง ห้า หก สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง แปด สาม หก ห้า หก เก้า สาม เก้า ห้า แปด สาม แปด ห้า เจ็ด ศูนย์แล้วก็เจ็ด แปด มื้อนี้ปูเล่าเน้นไปที่สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง แปด สาม หกกับห้า หกนะคะพี่น้องคะปูแล้วมักส่วนโตมักส่วนโตก็คือสอง เจ็ดกับสอง แปดเด้อพี่น้องเด้อเอ้าพี่น้องอย่าลืมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะแนวทางอ่าจากปู่เสือสายเขมรเด้อค่ะเด้อแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะบัดนี้นะคะแนวทางของปูค่ะงวดที่ผ่านมานี่เขาวิ่งรูดหกนะคะเขาวิ่งรูดหกเนาะค่ะแต่ว่าจับคู่อ่าบ่เขานะคะพี่น้องคะแต่ว่าก็ติดตามเพื่อเก่าค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางข้ามโขงนะคะจากปู่เสือสายเขมรเด้อพี่น้องแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่เสือสายเขมรนะคะแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่เสือสายเขมรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องอยากให้เบิ่งเรื่อยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเส้นท่านใดอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะเบิ่งเรื่อยก็ได้สิอ่าก็สิได้ติดตามให้เนาะค่ะพี่น้องเบิ่งกับมาพอกันมาจ้าเอกันนะคะรัฐบาลไทยกับข้ามโขงนะคะพ่อพี่น้องคะแอกสิอ่าติดตามแนวทางให้คือเก่าละเด้อพี่น้องเด้อเอาแต่ว่าอันสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะหาเทียเซียนหรือว่าอาจารย์เพิ่นฟังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะถ้าว่าเพิ่นรับชมอยู่เนาะค่ะหาเทียเพิ่นอยากมาวางแนวทางให้กับทางรายการก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเด้อค่ะเด้อเบอร์โทรศัพท์นะคะแอกะลงให้แล้วนะคะพี่น้องคะเบอร์โทรศัพท์แอกะลงให้พร้อม ไอ ดี ไลน์นั่นแหละค่ะพี่น้องคะอืม ก็ให้อัน หาเทียเซียนหาเทียอาจารย์เพิ่นฟังอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะอืม หาเทียเพิ่น มีที่พี่น้องบางคนว่าบ่เห็นเบอร์โทรศัพท์ของเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะ ก็อยู่ทางหน้าเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรศัพท์ของเบิ่งแล้วรวยนะคะโทรเข้ามาได้นะคะพี่น้องเบอร์อ่าศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสอง เก้าหนึ่งเก้าสี่นะคะศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองเก้าหนึ่งเก้าสี่ค่ะพี่น้องคะตามนั้นเลยเด้อพี่น้อง ตามนั้นเลยค่ะพี่น้องคะเป็นยังไงพี่น้องบ้านพ่อพี่น้อง อากาศเป็นยังไงช่วงนี้พี่น้องโอ้ยณขณะนี้นะคะพี่น้องคะบ้านเบิ่งรวยเดี๋ยวไอ้สิเบิ่งอุณหภูมิก่อนเท่าใด สามสิบองศาพี่น้องคะยามตอนตอนบ่ายสามสิบองศาแต่ว่ายามยามเช้าเนี่ย สิบกว่าองศานะคะพี่น้องคะสิบสาม สิบเอ็ดก็มีมื้อแรกๆนี่สิบองศานะคะพี่น้องเออใครอยู่ว่ามันฝนบ่ตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะปกติมันก็สิมีฝนนำปล่อยๆจังซี่นะพี่น้องอืมทั้งหนาวทั้งฝนจังซี่นะคะพี่น้องคะบ้านพ่อพี่น้องเป็นจังไดแน่ เออหนาวหนาวคือกันบ่หรือว่าจังใดพี่น้องอุณหภูมิ อยู่ที่เท่าใดของบ้านพ่อแม่พี่น้องมื้อเช้านี้เบิ่งด้วยเบิ่งอยู่อ่าตอนหกโมงนะคะสิบสามองศา นะคะพี่น้องคะสิบสามองศาเลยมื้อเช้านี้นะคะพี่น้องคะแต่ว่ายามมื้อคืนเนี่ยช่วง สามทุ่มสี่ทุ่มกับสิบสามองศาได้เมื่อวานนี้พี่น้องแอดเบิ่งนาฬิกาอยู่นะคะพี่น้องคะ บอกให้ครบเวลาซื่อเด้อพี่น้องเด้อบอกให้ครบเวลานะคะพี่น้องคะเออบอกให้ครบเวลา คือเก่าแล้วล่ะพี่น้อง บอกให้ครบเวลาก่อน แอดต้องเว้าเพิ่มอีก อีกสองนาที นะคะพี่น้องคะเออแอดต้องเว้าใส่อีกสองนาทีเนาะให้มันเต็มให้มันเต็มแปดนาทีนี่แหละพี่น้อง จังใดก็ดูแลรักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่า ช่วงนี้ก็หนาวแบบหนาวมาแบบปุบปับเลยนะพี่น้องคะจากฮ้อนๆ เออจากฮ้อนๆ อุณหภูมิอยู่ที่สามสิบแปด สามสิบเก้าบัดนี้ก็มาเข้าหนาวปุบปับทันทีทันทันใดเลยนะพี่น้องคะดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ความไข้ความหนาวไข้หวัดใหญ่นี่มามาดิพี่น้องมากับอันนี้ล่ะหน้าหนาวหน้าฝนนี่ล่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วอัน เออเดือนพฤศจิกายนนี่ล่ะพี่น้องอาทิตย์สองอาทิตย์ขึ้นหลังเนี่ยลูกชายของมือด้วยเขาก็เป็นอัน ไข้หวัดใหญ่ เออไข้หวัดใหญ่คนเป็นหลายหลายสันนิพี่น้องค่ะ เอาพี่น้องครบเวลาแล้วเด้อบัดนี้ครบเวลาแล้วค่ะพี่น้องคะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะของปู่เสือสายเขมรข้ามโขงครบเวลาแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขอนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้พอกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ